คลิปนี้ทีเด็ด ครับผม หลังจากรับชมรับฟังแล้วถูกอกถูกใจจังไดนะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด คอมเมนต์ครับผมสำคัญครับผมแอดฝากนิดนึงครับผม ช่วงนี้ช่องถูกปิดกั้นการมองเห็นครับผมต้อง ขอแรงสนับสนุน จาก FC ทุกท่านเนาะครับเนาะซอยเปิด การมองเห็นนะครับโดยการกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดคอมเมนต์ครับผม สวัสดีอีกรอบหนึ่งครับผม มาต่อกันคลิป2ครับ นะครับ หลังจากที่ โอ้ย FC ถามไทยกันเข้ามานะครับ ตามกันครับ แนวทางตัวเลขของ พี่สาว ปริศนาครับผม เป็นยัง FC คือตามหลายครับ พี่สาวปริศนางวดนี้ครับ งวดที่ผ่านมาครับ พี่สาวปริศนาครับผม3ตัวแตกครับ นี่คือสาเหตุที่ FC ตอนนี้กำลังล่อตัวเลขของพี่สาวปริศนาครับ ล่าสุดครับ พี่สาวปริศนาส่งตัวเลขมาให้ เมื่อคืนนี้ครับ นะครับส่งมาให้เมื่อคืนนี้ แอดกะนี่แหละครับมาทำคลิปตอนเช้านะครับเนาะกับว่าเช้าไปนั่นแหละครับ 10 โมงกว่าแล้วครับตอนนี้069แล้วก็06ครับพี่สาวปริศนางวดวันที่16เมษายนครับ3ตัวแตกครับผม นะครับ สองงวดติด นะครับ2งวดติดงวดก้อนนี่เขาล่างครับงวด99ครับงวด99พี่สาวปริศนา ให้199 919 19แล้วก็99เนาะครับเนาะ แต่ว่า แอดบอกนิดนึงครับในส่วนของพี่สาวปริศนาครับ เพิ่นจะเป็นประมาณว่า คนมีองค์นะครับ มีครูบาอาจารย์มีองค์เอาบอกง่ายๆครับผม ตัวเลข199ที่เพิ่นให้มาที่เขาล่าง แล้วก็ตัวเลข069 960ที่พี่สาวปริศนาให้มางวดที่ผ่านมานี่ครับ เป็นตัวเลข ขอจาก ครูบาอาจารย์ นะครับ ครูบาอาจารย์ในที่นี้ ก็คือ แอดสิเอิ้นว่าจังได ปู่บอกคือครับ เพิ่นเป็นคล้ายๆกับ เอาบางท่านก็สิมีปู่ฤาษี บางท่านก็สิมีปู่พญานาค อีหยังประมาณเนี้ยครับเนี่ยครับรับประมาณลักษณะนี้ครับผมนะครับ ตัวเลขที่เขาเป็นตัวเลขจุดธูปครับที่เขา3ตัวแตกเนี่ย แล้วก็199ก็เป็นตัวเลขจุดธูปคือกัน งวดนี้ก็ได้มาแล้ว นะครับ เดี๋ยวแอดให้เบิ่ง เป็นชุด นะครับเลขของพี่สาวปริศนากะหลายหางอยู่ครับกะหลายหางคือกันนะครับ นี่เป็นงวดที่ผ่านมาด้วยครับเด้อ3ตัวนั้นมีให้มา3หางครับผม3ตัวให้มา3หาง นะครับแล้วก็06อยู่นี่ครับนี่06ครับ069นะครับ ที่เขา3ตัวแตกครับผม อ่ะเดี๋ยววันนี้มาเบิ่งของงวดนี้ครับผม งวดประจำวันที่2พฤษภาคม2566นี่ครับ แต่ว่าแอดเห็นตัวเลขแล้วครับ เลขงวดนี้ ให้มาค่อนข้างที่จะหลายหางครับผม นะครับ เป็นตัวเลขชุดหลายหางครับผม แล้วกา ตอนนี้ยังบ่ได้เน้นในส่วนของ ตัวเลข2ตัวหรือว่าฟันธงครับผมแต่ว่าตัวเลข3ตัวนั้นแอด มี นะครับตัวเน้น ตัวเน้นก็ว่าได้ นะครับ หลายหางจักหน่อยครับผม สิจับจังไหนเดี๋ยวลองพิจารณาเบิ่งได้ครับเด้อนะครับมันมี429 592 905 583 308 761 519นะครับแล้วก็948นะครับนี่คือ เลข3ตัวนะครับทั้งหมด8หางครับ แล้วก็ในส่วน2ตัวนะครับก็จะมี8หางคือกันครับ นะครับมี0 5 0 8 6 1 8 3 1 9เอ้า แอดเขียนผิดบ่นี่ครับ <laughs> เขียนซ้ำครับผม19เขียน2เทือครับ เอ๊ะ แปลกๆแล้วครับแปลกๆแล้วนะครับมี19มี29แล้วก็มี48ครับ ชุดนี้เป็นชุดบนครับผมนะครับชุดนี้เป็น2ตัวบนนะครับ เป็น2ตัวบนส่วนล่างครับไหมาหาหางครับ มี07มี57มี42นะครับ มี30นะครับแล้วก็มี47ครับผม นะครับล่างมีอยู่ทั้งหมด หาหางครับผม นี่ครับผม แคปหน้าจอไว้เถอะเบิ้งครับผม เดี๋ยวสำหรับตัวเน้นครับ เลข3ตัวครับ พี่สาวปริศนาครับผม เน้นมาตัวนี้ครับ429เลขตัวนี้ครับ ถึกใจแอด ให้ว่า ถือว่าถึกใจครับเอาถึกใจพ่อสมควร ไปถึงมากครับ สำหรับ429ครับผม สาเหตุที่ถูกใจครับผม เป็นหยัง คือถูกใจเลขตัวนี้ <laughs> มันมาเข้ากันไหมครับ เลข เข้ากันกับ ที่ แอดคำนวณไหม นี่ครับ พี่สาวปริศนาจุดธูปได้429นะครับ แต่ว่าแอดให้ไว้สูตรคำนวณ942นะครับมาเข้ากัน แอดเอา4ไว้หลัก10ครับนะครับเพราะว่า มันมา อยู่ในตัวเลขหลัก14ตัว นะครับ เลขหลัก14ตัวมี0มี3มี1มี4นี่ครับ แอดก็เลยเอา4ไว้หลัก10นะครับ เอา4ไว้หลัก10อาจจะเป็น942หรือ249อีกอย่างประมาณนี้ครับผม นะครับ นะครับมาเข้ากัน ก็เลยถือใจจักน้อยครับผม เอานี่เนาะครับเนาะ บาทนี้ ที่แอดบอกไปช่วงต้นคลิปบอกว่าตัวเลขที่เข้ามา2งวดติดเนี่ยที่99เนี่ยมันไปเข้าเลขธูปนำ มันไปตรงกับเลขธูปของพี่สาวปริศนานำครับผมงวดวันที่1เมษายนนั่น เพิ่นจุดธูปได้199นะครับ มันก็ออก99ล่างครับผม แล้วงวดวันที่16ที่ผ่านมานี่ครับเพิ่นจุดธูปได้0960069นี่แหละครับ960069แม่นครับ นะครับแม่น แต่ว่างวดนี้น่าจะจุด2ดอกครับ แอดบ่ได้สอบถามรายละเอียดงวดนี้คือมีเลข2หางกับบ่แน่ใจคือกัน นะครับสำหรับ เลขธูปของ พี่สาวปริศนาที่ขอกับ ครูบาอาจารย์ขอกับปู่กับย่า นะครับ สองหางก็คือ ตัวที่เพิ่นเน้นนั่นแหละครับ มี948เป็นตัวรองเนาะตัวเน้นก็คือ429นะครับ พี่สาวปริศนาย้ำมากครับบอกว่าแอด เลขธูปเนี่ยซื้อให้ได้นะ ฟังเลยครับเพิ่นย้ำครับเลขธูปซื้อให้ได้นะ จังใดก็ซื้อให้ได้ นะครับ เพิ่นเน้นมากครับเน้นมาเลย นะครับเอาเดี๋ยวจังใดก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะครับเนาะ ลองเอาไปพิจารณาดูครับผม นะครับ ที่ตรงกับที่เป็นเลขธูปครับ429กับ948ครับ ส่วนอื่นๆนะครับก็จะเป็นเลขคำนวณครับผม นะครับ เลขพี่สาวปริศนาก็มี2ส่วนครับ ส่วนเลข2ตัวนี่เดี๋ยว พี่สาวปริศนาบ่ได้ฟันให้ครับ ก็ลองไปจับเบิ่งครับผม แต่ว่าถ้าให้แอดจับนี่แอดสิจับเอาตัวที่ตรงกับเลขธูปครับ แต่แอดจะมี49อีกตัวหนึ่งครับ มี49อีก1ตัว นะครับแต่ว่าของพี่สาวปริศนาเพิ่นบ่ได้ลง49ไว้ครับ อ่ะโอเคครับผม เดี๋ยวจังไดกามาลุ้นกันครับว่า ตัวเลขของพี่สาวปริศนานี่ครับจะเข้า3งวดติดบ่ นะครับเนาะวันที่2พฤษภาคมรู้กันครับผมสำหรับคลิปนี้แอดฝากไว้แค่นี้ครับผม สวัสดีครับ